รถประจำตำแหน่งของเจ๊มาแล้ว เจ๊ได้รถพ่วงใหม่แล้ว เอาไว้ส่งแก๊ส นี่แหละจ้า สบายเลยจ้า เอาไว้ส่งแก๊สโดยเฉพาะ จะได้ไม่ต้องไปแย่งกับพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่เขาจะเอาไว้เก็บพลู นี่แหละจ้า เจ๊ก็ลองเทสดู อันนี้ ท้ายรถแล้วก็เปิดตรงนี้ อ๋อ ใช้ได้เพื่อนๆ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเราต้องเปลี่ยนคาบูนิดนึง เพราะว่ามันเป็นรถเก่าเนาะ เวลาเราเบา มันก็จะดับ เราเลยต้องเปลี่ยนคาบู เสร็จแล้วก็อันนี้ล้อใหม่เอี่ยมเลยเพื่อนๆ มีที่พิง พนักพิงอย่างดีเลย นั่งสบายเลยจ้า ขาดแต่หลังคาเนาะ นี่เลยจ้า เอาไว้ส่งแก๊ส เอาไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนได้ ก็พ่อครัวก็ซ่อมเองจ้า ไม่ได้มีไม่ได้เราไม่ได้ไปจ้างช่างที่ไหนเนาะ ก็พ่อครัว ก็ซ่อมเองได้ก็ซ่อมเองจ้า เติมน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊ไปลองก่อนแป๊บนึง โอเคแล้วแม่ค้าขาแรงจ้า